รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางเศรษฐี
เส้นทางเศรษฐี
ค่ะเมเมวดีค่ะ
อืม ครับผมพัชช่อระดาครับ
แน่นอนค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบ จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับเป็นรายการน้องใหม่
ค่ะและสำหรับในช่วงแรกนี้นะคะพี่พัฒน์เดี๋ยวเราค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับหนึ่งธุรกิจที่ต้องบอกว่าอินเทรนด์มากตอนนี้น่าสนใจมากๆเลยช่วงนี้ไวรัสกำลังระบาดอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ
อืม เฮ้ยไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่เคยเห็นเดี๋ยวให้พี่พัฒน์ไปคนเดียวเลยแล้วเมนรออยู่ตรงนี้เนี่ย
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงเคล็ดลับผู้นำนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัทมาริอาโปรดักต์จำกัดนะฮะเราจะมาดูซิว่าเขามีเคล็ดลับยังไงถึงทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวตามผมไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเจ้าของบริษัทกันเลยนะครับ สวัสดีครับโอ้ได้เลยตามขั้นตอนเนาะทำยังไงดีมากเลยอ่ะ คือผมก็สบายใจทางเราก็สบายใจอย่าฉีดเยอะครับเปียกแล้วฮะ
ขออนุญาตวัดไข้นะคะ
ได้ครับ เพื่อป้องกันโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ สามสิบหกจุดห้านะคะ
โอ้ โล่งครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยสบายใจครับเป็นการป้องกันโรคโควิดนะฮะถือว่า safety ของบริษัทเนี้ยสุดยอดเลยนะฮะท่านประธานอยู่ทางไหนครับ โอเคขอบคุณมากครับครับครับ คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเคล็ดลับผู้นำนะครับและตอนนี้ผมมาอยู่กับประธานกรรมการบริษัทมาริอาโปรดักต์จำกัดนะฮะพี่ส้มหวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อพี่ส้มหวานครับรู้สึกว่าผมมาสัมภาษณ์พี่เนี่ยมันรู้สึกสบายใจดีนะ
<chuckles>
ดูข่าวช่องไหนผมวิตกกังวลแล้วฮะ
<chuckles> ค่ะ
กับโควิด
โควิด
แต่วันนี้ปลอดภัยครับเพราะว่า
เพราะว่าเราใส่แมส
แมส
นะคะ ป้องกันไว้ก่อนเป็นการเบื้องต้น
ดีมากฮะ
แต่ว่าถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณไม่เป็นโควิด งั้นลองถอด
เออใช่ฮะผมเกรงว่าเวลาเราคุยกันสองชั่วโมงต่อจากนี้ไปมันจะไม่ไหวนะฮะ
<chuckles> โอเคค่ะ ยินดีค่ะ
ขออนุญาตถอดนะครับถอดแมสก่อนนะฮะ
โอเค อนุญาตถอดนะคะ
โอ้โห
อืม <chuckles> เออ <chuckles>
<sighs> นะฮะ อุ๊ยแต่แมสสวยมากเลยครับเวลาใส่แล้วรู้สึกว่าปลอดภัย
สวยงามปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ <chuckles>
นะฮะ ใช่ อ่ะพี่ส้มหวานครับก่อนอื่นก็อยากจะขอทราบประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติของบริษัทด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ ก็เดิมทีเป็นคนจังหวัดเชียงรายอะนะคะ เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสาวโรงงาน
อืม
ก็ทำเกือบทุกแผนกค่ะ
อืม
อย่าง Planning
ครับ
นะคะ จัดซื้อบัญชี ฝ่ายผลิต คิว ซีจนมาอยู่ในส่วนของฝ่ายขาย
โอ้ครับ
เพราะว่าเดิมทีเราเป็นคนที่อาจจะพูดเก่ง
อืม
มั่นใจจริงใจนะคะ
อือฮึ แล้วก็
สวย
ถูกต้องครับอันนี้สำคัญมากนะฮะคนสวยมีความสามารถอ่ะเชิญต่อเลยฮะ
พอเราออกไปหาลูกค้านะคะ
ครับ
ด้วยความที่อ่ะเราก็เป็นคนที่จริงใจอยู่แล้ว
ครับ
ลูกค้าก็จะเชื่อมั่นในการทำงานของเรา connection ในมือเนี่ยเราก็มี
อืม อืม อืม
นะคะ บริษัทนู้นบริษัทนี้ทั้งผลิตรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ home appliance อิเล็กทรอนิกส์
ครับ อืมฮึ
ในนิคมต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเราไปหมด
อืมฮึอืม
แล้วมีจังหวะชีวิตคนอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเราต้องการความช่วยเหลือ
อืมฮึ
จากนายนะคะ ว่าเราก็มีความเดือดร้อนส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับ
และณวันนั้นเนี่ยต้องขอบคุณนายคนนั้นนะคะ ถูกปฏิเสธค่ะ
อืม อืม
พอถูกปฏิเสธปุ๊บ เราก็เกิดความเสียใจ
อืมฮึ ครับ
ทีนี้ลูกค้าเองที่เราสนิทนี่แหละ ก็บอก เฮ้ย ทำเองเลย
ทำอะไรครับ
เปิดบริษัทมาเริ่มแรกก็คือ trading
อือฮึ
ซื้อมาขายไป
อืม
โดยเริ่มจาก connection ที่มีในมือ ว่าสินค้าหาซื้อที่ไหนเราสามารถขายใครได้
อืม
นะคะ แล้วก็ลูกค้านี่ก็ต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ตอนแรกตั้งบริษัทอะไรบ้างหรือว่ายัง
ก็ก็ตั้งบริษัทเลยค่ะ
ตั้งเลย
ตั้งเลยลาออกมาแล้วตั้งบริษัทชื่อ
ชื่อนี้เลย
Maria Product เลยค่ะ
อ๋อทำไมตั้งชื่อนี้ล่ะครับ
เพราะว่าทางคุณภพเองเนี่ยที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะคาทอลิก
อืม
ก็คือนับถือพระแม่มารี
ครับ
ชื่อเต็มของท่านก็คือมารีอา
อ๋อ
ก็คือเราคิดว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งมงคลนะคะ
ครับ
ก็นึกได้อ๋อพระแม่มารีมารีอาโปรดักต์จำกัด
ตอนนี้บริษัทหลักๆเลยคือทำอะไรบ้างครับ
ก็ผลิตพวก insulation ทั้งหลายนะคะ
อือฮึ
อย่างพวกโฟม พวก sponge พลาสติก rubber double side tape คืออะไรที่มันเป็นฉนวนหรือ insulation เนี่ยนะคะ เราเราจะหามาที่มันมีอยู่ในโลกทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้ากำหนด
อือฮึ
นะคะ อย่างอย่างตัวเนี้ยที่ที่เราเอามาทำเป็นหน้ากากเนี่ย เดิมทีเนี่ยเขาจะเป็นตัวฟิลเตอร์ที่อยู่ในเครื่องฟอกอากาศ เพราะว่าไอ้โฟมเนี่ยเป็นโฟมที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง
อ่านุ่ม
นุ่ม แล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างนาน
นุ่ม ครับ
แล้วก็ไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ต่อสุขภาพเนี่ยไม่ไม่มีผลกระทบค่ะ ก็เลยเอาลองมาประดิษฐ์ดู แล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นของบริษัทมาริอาโปรดักต์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับตัวแมสเนี่ยฮะใช้ได้ สองถึงสาม เดือน
ค่ะ
นะฮะส่วนตัวกรองด้านใน
ตัวกรองนี้ใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ
ที่มีสามชั้นสาม layer นี่แหละฮะ
ค่ะ
คือใช้แล้วต้อง
ใช้แล้วต้องทิ้งเลยค่ะ
ต้องทิ้งเลย
เพราะว่ามันกรองเชื้อโรค ถ้านำกลับมาใช้นี่เราไม่มั่นใจในความปลอดภัยก็เหมือนหน้ากากอนามัยอะนะคะ
อืม ครับ
ที่ใช้แล้วก็ต้องทิ้ง
ขอบคุณบริษัทมาริอาโปรดักต์นะฮะที่คิดค้นผลิตภัณฑ์แมสตัวนี้ขึ้นมานะฮะดีด้วยมีคุณภาพใส่แล้วสวยงามด้วยเดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าพี่ทำธุรกิจที่ผ่านมาแล้วสิบกว่าปีจนธุรกิจใหญ่โตหมดเนี้ยมีแรงบันดาลใจยังไง
มาเรียน ค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจของเราก็คืออะไรก็ได้ที่เราเป็น เราถนัดเราชอบ
อืม อือฮึ
เรารักทำไปนะคะ
อือฮึ
แต่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ขยันอดทน มีสิ่งใดที่โอกาสเข้ามาเนี่ยเราทำให้ดีที่สุด อย่าไปคาดหวังว่าอนาคตเนี่ยโอ้ฉันจะต้องร่ำรวยมหาศาลอลังการไม่ต้อง
อืม ครับ
นะคะ และอะไรสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีต อย่าไปเศร้าเสียใจกับมัน คือเก็บแค่เป็นบทเรียนแล้วพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืม นี่คือความคิดของคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ผ่านอะไรมามากมาย
อืม อืม
นะฮะขัดเกลามาอย่างดีนะฮะแล้วก็จะโตขึ้นไปอีกนะฮะจนได้รับรางวัลอะไรมากมายเลยอ่ะมันมีรางวัลอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมาก็เคยรับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งชาตินะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอะไรก็หลายอย่างในสิ่งที่เราทำได้นะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็รางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นในส่วนของเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อนี่คืออะไรครับ
น้ำมันน้ำมันหมูค่ะตรามาลิช
อ๋อ
ก็เพิ่งได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะคะ
เป็นน้ำมันหมูร้อยเปอร์เซ็นต์
เกรดพรีเมียม
พรีเมียมด้วยนะฮะ
ค่ะเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีไม่เหม็นหืนก็คือเป็นหัวน้ำมันหมูอะค่ะที่เราเก็บแค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเจียวน้ำมันหมูทั้งหมด
ครับ
เราไม่ได้เอาทั้งหมดเพราะว่าในส่วนพรีเมียมที่จะลอยตัวมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกน้ำเลือดน้ำหนองเป็นกากเป็นตะกอนซึ่งส่วนนั้นมันจะทำให้เหม็นหืน
อืม
เก็บแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันอยู่นานได้ปีหนึ่งแล้วไม่เหม็นหืนค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดผมเอาไปใช้อะต้องผสมกับอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะใช้ได้เลยค่ะใช้แค่ครึ่งหนึ่งของน้ำมันพืช
อืม
นะคะปริมาณนิดเดียวพอจริงๆแล้วของ Maria Product จำกัดเนี่ยค่ะที่บอกเบื้องต้นว่าเราทำชิ้นส่วนยางยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวกชิ้นส่วนไอ
อืม
home appliance อะไรทั้งหลาย
อื
ซึ่งชิ้นส่วนพวกเนี้ยเราเอามาให้ดูไม่ได้เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของลูกค้า
ม อือฮึ
มันเป็นดีไซน์ของลูกค้า
อืม
นะคะดังนั้นได้เอามาโชว์ได้แต่นี่นะคะผลิตภัณฑ์อีกตัวแมสของมาริอาน้ำมันหมูของมาริอานี่แหละค่ะ
แมส อืม ครับ ครับผม ก็ในเพราะว่าวิกฤตตอนนี้คือโรคโควิดมันระบาดมาก
ค่ะ
มันต้องระวังตัวนะฮะ ต้องหมั่นเขาเรียกว่าล้างมือบ่อย
ล้างมือ กินร้อนช้อนกลางของตัวเองนะคะออกไปข้างนอกก็ใส่แมสนิดนึง
ๆครับ ครับ
ล้างมือบ่อยๆอย่าไปในชุมชนแออัดนะคะหรือเห็นคนที่มีเขาเรียกว่าภาวะเสี่ยงไอคอกๆแคกๆก็พยายามอยู่ห่างค่ะสักห้าเมตรนะ
ครับผมนะฮะโอเคอ่ะวันนี้ก็คุยกับพี่ส้มหวานสนุกสนานกันมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะเป็นประธานกรรมการบริษัทมาริอาโปรดักต์จำกัดนะครับขอบคุณพี่ส้มหวานนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่
ขอบคุณนะคะ
ใส่แมสด้วยพี่ใส่แมสด้วยสวยมากนะฮะ
อย่าลืมใส่แมส <chuckles>